ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวหลักของอุทยานแห่งชาติโยโฮประเทศแคนาดา น้ำของทะเลสาบที่นี่มีสีฟ้าหรือว่าออกสีเขียวๆหรือว่าเรียกสี turquoise นั่นเองค่ะ ที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ ที่นี่ถือว่าเป็นอัญมณีแห่งเทือกเขาร็อกกี้ของประเทศแคนาดา ที่นี่คือ Emerald Lake ที่อุทยานแห่งชาติโยโฮประเทศแคนาดา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in ยู เอส เอ นะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้ก็ยังอยู่ที่ Banff National Park ที่ประเทศแคนาดานะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพวกเราจะไปที่ Emerald Lake นะคะ ซึ่งอยู่ที่ บี ซี หรือว่า British Columbia นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ห่างจากเมือง Lake Louise เนี่ยประมาณ ยี่สิบหก ไมล์นะคะทุกคน ไปค่ะตามพวกเราว่า Emerald Lake จะสวยแค่ไหนไปค่ะตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ประมาณ สิบโมงเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวพวกเราก็กำลังเดินทางไปที่ Emerald Lake ค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ ก็จะบรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ยังมีหมอกให้เห็นนะคะ
Looks like we're coming into a whole fog bank up here.
Yeah
Low clouds. Look at it.
อ่าฮะ Yep. โอ้เนี่ยนะคะ Welcome to British Columbia ค่ะ Emerald Lake นะคะ ก็จะอยู่ที่ Yoho National Park นะคะทุกคน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนะคะ อย่างที่นิดบอกนะคะ ที่เมือง Lake Louise Banff National Park ค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครมาแถวนี้นะคะ ก็คือเป็นอีก option หนึ่งนะคะ ก็คือเป็น lake lake หนึ่งที่ต้องไปค่ะ
Well, it's a crappy day, so
You said that the people, the people here for visit, you know.
right, like us.
Yes, doesn't matter the weather look like. Oh my gosh. Hopefully, hopefully, right here is this guy behind you.
Yeah, okay. Let's go around it.
Mm, okay, cool beans. เอ่อนึกว่าจะไม่ได้ที่จอดรถค่ะทุกคน แต่ว่าที่นี่เขามีที่จอดรถให้ อาร์ วี Trailer Parking โดยเฉพาะนะคะ Here we go, we here Emerald Lake ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน Emerald Lake นะคะ ที่นี่ก็จะมีพวก ลอจใช่นะคะ ลอจนี่คือมีที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะคะ สะพานจุดนี้ก็จะข้ามฝั่งไปฝั่งลอจหรือว่าร้านอาหาร นี่ค่ะ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ จริงๆวันนี้แบบหมอกลงค่อนข้างหนักนะคะทุกคน แต่ดูสีน้ำนะคะ สวยมากๆค่ะ ว้าว สวยมาก จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ให้เช่าเรือแคนูแล้วก็ gift shop นะคะทุกคน การเช่าเรือแคนูก็ เก้าสิบ เหรียญ ยู เอส Canadian นะคะ หนึ่งชั่วโมง นี่ค่ะ จุดนี้นะคะ ก็จะมีคนมาเช่าเรือนี่เลยทุกคนนี่ถ้ามีแสงแดดนี่คือสีจะสวยมากนะคะน้ำวิวจะเห็นวิวภูเขาข้างหลังด้วย แต่วันนี้เราโชคไม่ดีนะคะ มาไม่มีแสงแดดเลย แถมหมอกลงด้วย จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่เขาเอาไว้เก็บเรือคายักนะคะทุกคน Emerald Lake หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน trail นี่มี สามสี่ trail นะคะ ค่อนข้างไกลนะคะ ใกล้สุดคือ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยไม่เดิน trail นะคะ วันนี้มาดูแค่วิวเฉยๆ วิวแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจ้ะโอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลอจอย่างที่นิดบอกนะคะ ก็คือมีห้องพัก มีร้านอาหาร มีคาเฟ่นะคะ จุดนี้นะคะ อันนี้นะคะ trail ของที่นี่นะคะ ทุกคนก็จะมีสี่ trail ด้วยกันนะคะ เราไม่ได้เดินสัก trail นะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวค่ะแต่ว่าเราจะไปดูน้ำตกกันนะคะทุกคน หนึ่งจุดหก round trip นะคะ ไปค่ะ ฝั่งนี้ค่ะน้ำตก ทางก็จะชันๆนะคะ อันนี้ก็เห็ดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดนะคะ สีขาวๆนะคะ อุ้ย มันเป็นลื่นๆอ่ะ อยากพลิกดู อุ้ย โอเคไม่เป็นไร เดินกว่าค่ะ จะยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่ถึงเลยค่ะ เจ็ดร้อยเมตรนะคะ แต่ว่าเดินขึ้นเขาก็เลยดูเหมือนไกลมากนะคะ โอ้ย หายใจไม่ทันค่ะทุกคน ตะกี้ถามคนที่เขาเดินกลับไปเขาบอกอีกห้าถึงสิบนาทีก็น่าจะถึงแล้วนะ แต่นี่ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วด้วย โอ้ย my goodness
โอ้ย แก่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดินมากก็ไม่ได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าใครยังหนุ่มยังแน่นก็หาเวลาไปเที่ยวนะคะ เที่ยวตอนแก่นี่เหนื่อยค่ะทุกคน โอ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าได้ยินเสียงน้ำค่ะ โอ้ย โอ้ย จริงๆเห็นแล้วค่ะ โอ้โห ตายแล้ว เล็กมากค่ะทุกคน Oh my goodness เดี๋ยวนะ นี่นะคะ น้ำตกที่นิดพูดถึง อุตส่าห์ดันด้นขึ้นมา โอ้ย นี่ค่ะ เล็กมากค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันก่อน โอ้ย ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยที่เดินขึ้นมาเลยค่ะทุกคน โอ้ย my god ผิดหวังค่ะ disappointed นะคะ ไปค่ะเดินลงดีกว่า Oh my gosh.